สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมและก็ติดตามนะครับพบกับผมวิถีไทยบ้านคนบ้านนานะครับ ชีววิถีเกษตรพอเพียงนะครับวันนี้พามา ดูต้นผักหวานป่านะครับกำลัง ออกยอดนะครับ แต่กิ่งนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงที่เหมาะสมนะครับที่จะต้องมาแต่งกิ่งครับแต่งยอดแต่งใบนะครับเพื่อให้ผักหวานป่าออกยอดนะครับเนี่ยกำลังงามเลยครับ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับฉีดฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมน ไข่ฮอร์โมนนมสดนะครับ อัดจุลินทรีย์เข้าไปเลยครับ จำพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เป็นผักหวานป่ายอดเหลืองยอดใหญ่ครับ สมบูรณ์มากเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะครับว่าผักหวานป่า ออกยอดดีไหมช่วงนี้ครับวันสองวันที่ผ่านมาฝนตกนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับดีใจครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะครับ วิธีการ ปลูกผักหวานป่าและก็เทคนิค ดีๆนะครับ กำลังออกยอดเลยครับผม เป็นผักหวานป่ายอดเหลืองนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังจะมาแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งแต่งยอดนะครับแต่งใบ นะครับผลิใบออก เพื่อที่จะให้ผักหวานป่า ออกยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งยอดแต่งกิ่งแต่งใบนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูเทคนิคนะครับวิธีการแต่งยอดแต่งใบเพื่อที่จะเก็บยอดผักหวานป่านะครับ ให้ออก ยอดเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ กำลังโตสมบูรณ์มากครับ มันสมบูรณ์แบบนี้เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมน นมสดนะครับ ฮอร์โมนไข่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆ เราเอามาฉีดได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เก็บยอดนะครับ เอาไปจำหน่ายนะครับที่ตลาดนะครับ เขียวสมบูรณ์เลยครับฝนตกนะครับ วันนี้ผมจะพาไป ติดตามนะครับ ผลของการ กระตุ้นนะครับกระตุ้นผักหวานป่าที่ไม่โตนะครับที่ผมเคยทำ คลิป นะครับคลิป ไว้ให้ดูนะครับคือการ ใช้ หินเพียงก้อนเดียวนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตกพอดีเลยนะครับ เราก็ต้องมาใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็เร่งกระตุ้นให้มันโตนะครับ ต้นผักหวานป่าถ้าเราไม่มีการ ใส่ปุ๋ยนะครับแต่งยอดแต่งกิ่งแต่งใบ นะครับแล้วก็ ดูแลนะครับ มันจะไม่โตมันจะแคระ มันจะแกรนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ การกระตุ้นนะครับ ด้วยการใช้หินเพียงก้อนเดียวนะครับ ว่าเรา กระตุ้นแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามแล้วก็รับชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่าการใช้ก้อนหินเพียงก้อนเดียวนะครับ ว่าผลมันเป็นอย่างไรนะครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับ สามารถที่เอาไป ทดลองนะครับทดลองแล้วก็ ปฏิบัติดูนะครับ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ยด้วยนะครับใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับ รดน้ำนะครับ ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์แสงนะครับ ต้นของเขาก็จะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันเลยครับ กำลังออกยอดแล้วเก็บยอดได้ครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาฮอร์โมนนะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาฉีดเลยครับ มาดูนะครับ ต้นผักหวานป่านะครับ ที่เราใช้ก้อนหินเพียงก้อนเดียวนะครับเป็นเทคนิคนะครับ และวิธีการที่ผมได้ทดลองนะครับทดลองมานะครับ ต้นผักหวานป่าที่เราแคระนะครับ ที่เราปลูกแล้วนะครับมันแคระ มันแกรนนะครับมันไม่ยอมโตนะครับ2 ปี 3 ปีอยู่เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับ เป็นผักหวานป่าที่ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ เราก็ต้อง มีเทคนิคนะครับและวิธีการในการ มากระตุ้น ให้ผักหวานป่าโตนะครับ ด้วยการใช้ก้อนหินเพียงก้อนเดียวนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับเพราะว่า วันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ รด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกระตุ้น ให้ต้นมันสมบูรณ์นะครับ ผลที่ได้นะครับก็คือ มันจะออกยอด กิ่งกระโดงใหม่นะครับเห็นไหมครับ ออกยอด3ยอดเลยครับอันนี้คือกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงที่ออกใหม่นะครับ กิ่งกระโดงนะครับ มันจะเป็นกิ่งที่ออกใหม่นะครับ ทีนี้ เราจะเลือกนะครับ ไว้เฉพาะแค่ยอดเดียวนะครับ คือยอดตัวนี้นะครับ ยอดที่สมบูรณ์ที่สุด เห็นไหมครับ มันจะออกมา3ยอดนะครับ ยอดที่1ยอดที่2ยอดที่3นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ เป็นต้นหลักนะครับ แทน ต้นแม่นะครับ คือต้นแม่นี่คือต้นแม่นะครับ ต้นเก่าของเขานะครับ ที่ว่าแคระแกรนแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ออกยอดนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยการใช้ก้อนหินนะครับ เพียงก้อนเดียวนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ วันนี้เรามาติดตามนะครับ เป็น part ที่2นะครับ EP 2นะครับ วันนี้ ออกยอดแล้วครับ ทีนี้เราก็จะต้อง เอายอด ที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ผมจะเอายอด เล็กๆนะครับ2ยอดนี้ออกนะครับ เด็ดออกเลยครับ อันนี้ก็เอาไปรับประทานได้ นะครับ ยอดที่2ครับ ออกแล้วครับ เราก็จะเอาไว้นะครับ เฉพาะยอดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตัวนี้มันก็จะมาแทนนะครับ ต้นแม่ นะครับ ต้นแม่ตัวนี้ก็จะลีบนะครับ ลีบแล้วก็แห้ง ตายไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแม่ต้นใหม่ ต้นสาวนะครับ ต้นวัยรุ่นนะครับ พร้อมที่จะโตได้นะครับ ทีนี้เรา ทำแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยช่วงแรกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใส่ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมน แล้วก็ รดน้ำด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ทำจากไข่นะครับ เพื่อที่จะบำรุงให้ต้นให้โต มันจะโตเร็วมากครับนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ด้วย ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ที่เหมาะสม นะครับ เป็นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงที่ผักหวานป่ากำลังจะออกยอดนะครับ เราก็ต้องมาใส่ปุ๋ย นะครับ ให้น้ำ ให้ได้นะครับ ผักหวานป่าก็จะโตนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ การกระตุ้นผักหวานป่า ให้โตนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มาติดตามแล้วก็รับชมนะครับว่า มันจะโต ดีขนาดไหนนะครับ เราต้องให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำให้ได้นะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ วันสองวันที่ผ่านมาฝนตกครับ พอดีเลยไม่ต้องรดน้ำครับ เรามาใส่ปุ๋ยแค่อย่างเดียวนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ทดลองเองนะครับทำเอง ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและก็ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันคลิปหน้านะครับมาดูว่า ผักหวานป่ามันจะโตดีแค่ไหนนะครับ ใช้เวลากี่เดือนกี่วันนะครับกี่ปีนะครับ ถึงจะโตที่จะ เก็บยอดนะครับ แต่งกิ่งแต่งใบแต่งยอดได้ครับผม ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าผลมันเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ